Say hi <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ก็กลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อที่มีชื่อว่านะคะ เมื่อแฟนเก่ายังมีอิทธิพลต่อใจฉันจะ move on ยังไงดี วันนี้นะคะเราก็มากันทั้งผ่านหน้าจอ Facebook แล้วก็หน้าจอ YouTube ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบเข้ามาทักทายกันนะคะ ก็สามารถที่จะทักทายกันเข้ามาได้นะคะ โอเค ไหน ขอดูหน่อยสิว่ามาแล้วหรือยัง ขอฟังเสียงหน่อยนะ ได้ไหมเนี่ย เสียงเข้าไหมเอ่ย Hello อ่ะ ได้อยู่นะ <laughs> โอเค ขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งก่อนนะคะ คือว่าอยากรู้ว่าเสียงมันมีหรือเปล่า แค่นั้นเอง เพราะว่าวันนี้เราเสียบใหม่ ขอแชร์แป๊บนึง วันนี้มาไลฟ์แบบแนวนอนกันบ้างเนาะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ทักทายกันได้นะจ๊ะ โอเค <laughs> ทักทายมาจากแพลตฟอร์มไหนแล้วกันนะคะ วันนี้เรามาเจอกันนะคะ กับหัวข้อเมื่อแฟนเก่ายังมีอิทธิพลต่อใจฉันจะ move on ยังไงดีนะ ใครที่ยังมารับพลังใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้มารับพลัง <laughs> เพื่อนหญิงพลังหญิงกันนะคะ หรือว่าผู้ชายก็มารับพลังกันได้ด้วยเช่นกันนะคะ ใครยังไม่ได้เป็นสมาชิกกันไม่ต้องเสียเงิน <laughs> เป็นสมาชิกด้วยการกดติดตามกดแจ้งเตือนกันได้นะคะ ไม่ต้องเสียกระตังนะคะ คุณจะได้รับ how to ดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะ เรื่องของความรักความสัมพันธ์ แล้วก็เรื่องของการใช้กฎแรงดูดและการคิดบวกนะคะ แล้วก็มาช่วยกันสร้างสรรค์สังคมนะคะ แห่งการคิดบวกกันนะคะ สังคมแห่งความสุขกันค่ะ มานะคะ วันนี้จะมาพูดเรื่องนี้เพราะว่าก็มีหลายๆคนนะคะ ที่ยังคงติดกับดักคำว่า move on อยู่นะคะ คือไม่สามารถที่จะ move on จากอดีตได้ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของความรักก็ดี หรือว่าเรื่องของอดีตที่มันเคยผ่านมาแล้ว เรื่องอื่นๆก็ได้นะ สามารถนำไปใช้ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ปัญหาโลกแตกอีกแล้วนะคะ คือปัญหายอดฮิตที่เกิดขึ้นกับคนหลายๆคนก็คือ แฟนเก่า ยังคงมีอิทธิพลต่อใจ move on ไม่ได้สักที บางคนบอกว่า ไปเห็นรูปของเขาแอบไปส่อง เพราะว่า move on ไม่ได้ นะ หรือว่าไม่ได้ไปส่อง แต่รูปของเขาชีวิตของเขามันเด้งขึ้นมาทำให้เราต้องไปดูมันอีกนะ หรือบางคนบอกว่ามันไม่ได้ส่องไม่ได้อะไรใดๆทั้งสิ้น แต่แฟนเก่าเนี่ยยังอยู่ในหัว เอาออกไม่ได้นะ เอาออกไม่ได้เพราะว่าเขาอยู่ในหัว <laughs> in my head <laughs> บอกว่าเอาออกไม่ได้แล้วก็เลยแบบ move on ไม่ได้นะคะแล้วก็ ไม่สามารถที่จะออกแบบความรักใหม่ๆได้ เพราะว่า ยังคิดถึงอยู่ยังโหยหาอยู่นะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยบอกว่ามีคนเข้ามามากมายเลยนะ คนดีๆทั้งนั้นเลย แต่ก็ไม่ได้คบกับใคร เพราะ ไม่สามารถคบกับใครได้ เพราะว่า move on ไม่ได้นะ ปัญหาโลกแตกๆจริงๆ <laughs> ปัญหายอดฮิตจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครมีเหตุการณ์ที่ move on ไม่ได้ยังไง ลองเล่าให้ฟังกันนะคะ หรือว่าลองคอมเมนต์กันเข้ามาว่า เป็นแบบนี้แบบนี้นะคะทำให้ move on ไม่ได้ ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ อย่าลืมกดเป็นสมาชิกของเรากันนะคะ ไม่ต้องเสียตังค์นะ กด follow <laughs> นั่นแหละนะ จะได้เป็นสมาชิกกัน เพราะว่ามันจะมี how to มาเสิร์ฟให้กันนะคะอ่ะทีเนี้ยวิธีการที่เราอ่ะจะ move on จากความรัก เรายังจำได้ไหมว่าเวลาที่เราตั้งแต่เกิดมาจนโตขึ้นมาเนี่ย เราก็มีอดีตถูกปะไม่ว่าจะเป็นอดีตเกี่ยวกับความรัก อดีตเกี่ยวกับผู้คนกับเพื่อนฝูง อดีตเกี่ยวกับคน รอบตัวเราหรือว่าอดีตอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันก็ทำให้เราต้องจดจำเพราะว่ามันคือประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา เราต้องจดจำอยู่แล้วใช่ไหมคะ ทีเนี้ยอดีตดีเราก็จดจำมาในความรู้สึกดี นะ ยิ้มได้ทุกครั้งที่ได้นึกถึงนะคะ อดีตที่มันเจ็บปวดเลวร้าย เราก็คงจะยิ้มไม่ได้นะ หรือบางคนก็จะมีน้ำตาในยามที่คิดถึงมัน ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ วันนี้มีคนเกิดปัญหานี้นะคะ บอกว่า move on ไม่ได้ไม่ว่าจะกรณีใดๆก็ตาม มันคือการที่คุณกำลัง ที่ โหยหาอดีต หรือว่าเสพติดอดีต หรือว่าจะเป็นการยึดติดอดีตก็ตามนะคะ จะขอเรียกสิ่งนี้ว่า นะ หรือว่ามีอดีตเนี่ยเราทำมาได้ดีส่วนหนึ่งแล้วแหละ เราสามารถ move on ได้ส่วนหนึ่งนะ บางคนเจอมาเป็นปีๆแล้วก็ รู้สึกว่าทำใจได้นะ มีชีวิตที่มีความสุขแฮปปี้ได้ส่วนหนึ่งแหละกำลังจะไปได้สวยเลย แต่ direct message มา <laughs> จากแฟนเก่าเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมนะหรือว่าแบบเจอกันทักทายกันหรือว่าเขาพยายามติดต่อมาเพื่อเป็นห่วงเป็นใยเราทั้งๆที่ก็อาจจะมีคนใหม่อยู่แล้วอะไรประมาณนี้ก็ทำให้เกิดอะไรขอเรียกสิ่งนี้ว่าการถูกกระตุ้นจากอดีตนะคะการถูกกระตุ้นจากอดีตนะคะแล้วนะคะ คุณก็กลับไป รู้สึกเจ็บปวดอีกครั้งหนึ่งจ้า <laughs> สวัสดีค่ะพี่กาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะคะ คิดถึงทุกคนเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทักทายกันเข้ามาได้นะคะ คุณก็จะถูกกระตุ้นจากอดีตค่ะ กระตุ้นเนาะจากสิ่งเร้าอ่ะเรียกว่าถูกกระตุ้นจากสิ่งเร้าอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้อความเป็นรูปภาพบางคนไม่ได้ตั้งใจก็ไปเห็น รูปของอะไรอ่ะ ของคนรักเก่ากับแฟนโอ้ย ฉันอุตส่าห์ทำใจมาได้เป็นปีแล้วอะไร <laughs> กลับไปเจ็บปวดอีกเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะคะรู้สึกแบบตัวเองแบบไม่มีคุณค่าแย่อะไรเงี้ยก็คือถูกกระตุ้นนะคะ แล้วเราก็กำลังกลับไปเสพติดกับความเจ็บปวดหรือว่าบางคนก็เสพติดความเจ็บปวดตลอดเวลาไว้อยู่แล้ว ตั้งแต่แรกไว้อยู่แล้วตั้งแต่แรกเพราะว่าอะไรไม่เคย move on เลยค่ะเพราะว่าเสพติดความเจ็บปวดมาตลอดค่ะ แล้วมันก็เลยถูกตั้งประเด็นเนี่ยมันก็เลยถูกตั้งคำถามว่าเฮ้ยแล้วทำไม เราถึงต้องเสพติดความเจ็บปวดด้วย นะเรื่องนี้สามารถนำไปใช้กับเรื่องอื่นๆได้นะอดีตอื่นๆหรือว่าความรู้สึกอื่นๆที่มันคาหัวจิตหัวใจเรา บางคนบอกว่า คาใจเรื่องแฟนเก่า บางคนบอกว่าคาใจเรื่องของ อดีตที่เคยเจ็บปวดฝันถึงเคยมีไหมแบบว่าไม่ถูกกับคนนี้แต่ฝันถึงคนนี้ตลอดแล้วมันก็ตื่นขึ้นมาก็เจ็บปวดหรือว่า รู้สึกว่า เคยเจอเรื่องอะไรที่มันแบบทำให้เราอะรู้สึกไม่ดีแล้วมันก็ทำให้เราคิดถึงแล้วเจ็บปวดเสมอๆไม่ไปไหนสักทีเนี่ย วันนี้เราก็จะมา ไขข้อข้องใจกันว่าเฮ้ยทำไมเราอะจึงต้องเสพติดความเจ็บปวด ถ้าเราจะพูดถึงสมองระบบประสาทอะไรของเราเนี่ยมันก็จะฟังดูวิชาการจ๋าเกินไปนะคะเอาเป็นว่าพูดง่ายๆว่า เมื่อคุณรู้ว่าคุณ กำลังคบกับใครใช่ไหมคุณชอบอะไร คุณก็ได้กำลังบันทึกเหตุการณ์หรือว่า ประสบการณ์ใช่ไหมประสบการณ์เข้าไปใน จิตสำนึกจิตใต้สำนึกของเราประสบการณ์เข้าไปในสมองของเราถูกปะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คือประสบการณ์ ดังนั้นทุกคนน่ะที่ผ่านมาตั้งแต่เด็กจนโตเราก็มีประสบการณ์หลายๆเรื่องใช่ไหมคะแล้วเราก็จดจำมานะคะ จะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเราก็จดจำมาตลอดอยู่แล้วใช่ไหม นะพี่การมีประสบการณ์อะไรไหม <laughs> ที่รู้สึกว่า ลืมไม่ได้หรือว่าเจ็บปวดอยู่ <laughs> หรือว่าไม่มีแล้วฉันเรียนมาแล้วแล้วฉันไม่รู้สึกอะไรแล้วนะหรือว่าแม้กระทั่งคำพูดอะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่าอีฟังคำเนี้ย ฟังแล้วมันจี๊ดหัวใจแล้วมันแบบไม่สามารถที่จะ ตัดออกไปจากหัวได้ง่ายๆก็เอาไปใช้ได้นะคะ พอเราบันทึกประสบการณ์แต่ละอย่างมันจะอยู่ที่ว่าเราประสบการณ์ไหนเข้มข้นมากกว่ากันเราก็จะจดจำได้ใช่ปะคะเราก็จะจดจำได้เราก็จะสามารถที่จะนำมาคิดถึงมันเสมอๆอยู่แล้วอะ แล้วเมื่อเราสร้างสิ่งนั้นบ่อยๆบ่อยๆความคิดถึงความคำนึงหาความ สมมติ อย่างสมมติ ชอบกินโกโก้ใช่ไหม ก็จะชอบกินตลอด <laughs> แล้วแบบว่าบางทีอยากจะแบบ เหมือนแบบชอบกินไอ้นี่ดีกว่าน้ำอัดลมเนี่ย แล้วมันก็จะแบบเหมือนพอถึงเวลา มันก็จะอยากกินมันก็จะอยากตลอดทั้งที่เรารู้ว่ามันไม่ได้ดีต่อสุขภาพเราเลย <laughs> เข้าใจไหมว่ามันไม่แบบมันทำให้เรารู้สึก สุขภาพแย่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่แบบอร่อยชอบอะไรเงี้ยแต่มันสุขภาพแย่แต่ว่าเราอะใช้ความเคยชินในการอยากที่จะกินมันถูกปะ เหมือนกันถ้าเราเคยชินกับสิ่งไหนเราคบกับใครเรารักกับใครเราก็จะเคยชินกับการมีอยู่ของสิ่งนั้นถูกไหม เราจะเคยชินว่าเขาอะมีอยู่ในชีวิตของเราเราจะเคยชินว่าสิ่งนั้นมีอยู่ในชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จอะไรก็ตามบางคน ประสบความสำเร็จอะไรมาแล้วก็ตามแล้วพอในอนาคตประสบปัญหาเราก็รู้สึกว่า สิ่งนั้นมันหายไป เราก็จะเสียใจจากการที่เราเคยชินกับความสำเร็จนั้นเหมือนกัน ใช่ไหม เราเคยชิน เราเจ็บปวดเพราะความเคยชิน แล้วพอบางคนที่เลิกลากันไป ถ้าเพิ่งเลิกกันใหม่ๆก็จะเจ็บปวดเพราะความเคยชินว่าฉันเคยมีอยู่ แล้วเราสมองเราก็จะไปมองหาว่าเขาอยู่ตรงไหนนะเขามาส่อง IG ฉันหรือเปล่าหรือฉันไปส่อง IG เขาเขามีชีวิตเป็นยังไงฉันอยากจะรู้จังเลยนู่นนี่นั่น นั่นแหละก็คือเรากำลังเคยชิน เรากำลังที่รู้สึก ต้องไปมองหาสิ่งที่เราคุ้นเคยเคยชิน แล้วพอเรารู้ว่า เลิกกันแล้ว หรือว่าไม่มีแล้วเราก็เจ็บปวด ถูกไหมเราก็เจ็บปวด แล้วเมื่อ คนที่เลิกกันไปอาจจะเป็นเดือนเป็น3เดือน6เดือน1ปี ไอ้ความเคยชินที่สร้างขึ้นมาใหม่ก็คือ ฉันรู้สึกมี ฉันรู้สึกไม่มี ฉันรู้สึกเจ็บปวด สมมติ พออยู่กับเพื่อนฝูงได้ว่าโอ๊ยสนุกสนานเฮฮาร่าเริงปาจิงโกะไปออกกำลังกายไป ทำอะไรนู่นนี่นั่นเรารู้สึกมีความสุขอะแต่พอกลับมาบ้านอยู่คนเดียวไอ้ความเคยชินที่มีอะมันย้อนกลับมา แล้วมันมารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่มีแล้ว ก็เกิดความเจ็บปวดทุกข์ใจใช่ไหมกับสิ่งที่ไม่มีกับสิ่งที่สูญเสียไป มันก็เลยรู้สึกว่าทำให้รู้สึกว่าเจ็บปวดเจ็บปวดเจ็บปวดอยู่อย่างนั้นตลอดใช่ป่ะแล้วก็ซ้ำๆๆไป แล้วเมื่อแบบรู้สึกว่าเจ็บปวดซ้ำๆก็กลายเป็นความเคยชินใหม่ กับการรู้สึกเจ็บปวด มีใครเคยบอกว่าฉันเคยชินกับการมีความสุข น้อยมากเลยเนาะคนจะชอบเคยชินกับความเจ็บปวดแล้วก็เสพติดความเจ็บปวดมากกว่าการเสพติดกับความสุข เพราะว่าความสุขอะได้มาแล้วเราก็รู้สึกดีแล้วเราก็จะไม่ค่อยจดจำมันเท่าไหร่แต่คนมันจะจดจำกับความเจ็บปวดเพราะว่ามันถูกกระตุ้นได้มากกว่าหรือเปล่า <laughs> เพราะฉะนั้นเราก็จะเคยชินกับความเจ็บปวดใช่ไหมคะทีนี้ เมื่อเราเคยชินกับความเจ็บปวด ด้วยหนึ่งใช่ไหมเคยชินกับความเจ็บปวดเคยชินกับการมีอยู่ พอถูกกระตุ้นด้วย ภาพถ่าย เห็นเขาอยู่กับคนใหม่ ถูกกระตุ้นด้วยข้อความว่าเอ้ยเป็นไงครับสบายดีหรือเปล่าสบายดีไหมคะอะไรอย่างนี้ ถูกกระตุ้นด้วยการมองเห็นชีวิตที่เคลื่อนไปของเขาแต่เรายังไม่ move on มันเลยกลายเป็นว่า เราก็เกิดการสับสนระหว่างการมีความหวังกับ การเจ็บปวดที่ต้องสูญเสียไปแล้วมันก็สับสนวนเวียน move on เป็นวงกลมอยู่อย่างนั้นเสมอๆแล้วก็กลับมาเสพติดกับความเจ็บปวดเสมอเสมอเสมอ นะเสมอเลยนะเสพติดกับความเจ็บปวดเสมอเลยจนไม่สามารถที่จะ move on ได้เพราะเราเคยชินกับความเจ็บปวดซะแล้ว ไม่มีความสุขได้มีความสุขได้บ้างเวลาอยู่กับคนอื่นหรือทำในสิ่งที่ชอบแต่ก็มักจะกลับมาเจ็บปวดเสมอเพราะว่าเราเคยชินเหมือนครู จะเรียกครูเหรอ <laughs> ไม่เรียกครูแล้วสิอะไรโอเคครูก็ได้ นะโอเคพี่กายบอกว่าลุคนักกีฬาน่ารักจัง <laughs> ขอบคุณค่ะ <laughs> นะ อ่ะโอเค พอเราอ่ะเคยชินกับมันใช่ไหมเราสร้างความเคยชินกับความเจ็บปวด เราก็เลย move on ไม่ได้เราก็ยังเจ็บปวดอยู่อย่างนั้น แล้วเราจะเอาความเจ็บปวดนั้นออกไปได้ไง เราจะเอาความเจ็บปวดนั้นนะออกไปได้ยังไง มีเรื่องเล่าอยู่เรื่องหนึ่งอะใกล้จะเที่ยงเราไม่อยากจะเล่าเรื่องนี้เลยอะแต่มันเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะ ฟังมาจากท่านววชรเมธี พระอาจารย์ววชรเมธี คือเป็นเรื่องที่แบบเล่าเรื่องของ เทวดากับหนอน ไม่รู้ว่าใครเคยฟังเรื่องนี้ไหม เทวดากับหนอนนะแต่ท่านวอน่ะเล่าได้มันมากเลยนะขอเล่าแบบซอฟๆแล้วกันเพราะว่าหลายๆคนใกล้จะไปกินข้าวแล้ว คือมีเรื่องมีอยู่ว่ามีเพื่อนอยู่2คนด้วยกัน นะคะเพื่อนอยู่2คนด้วยกันเป็นเพื่อนกัน คนหนึ่งอ่ะ ตายไปก็กลายเป็นเทวดา อีกคนหนึ่งตายไปกลายเป็นหนอนที่อยู่ในท่านวอเล่าว่าอยู่ในห้องส้วมแต่ขอ เป็นซอฟๆอยู่ในถังขยะแล้วกัน <laughs> อยู่ในถังขยะแล้วกันนะแล้วนะ เพื่อนที่เป็นเทวดาก็แบบเสวยสุขอยู่บนสวรรค์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมในเรื่องเล่าอ่ะแล้วก็บอกว่า ส่องมาก็เห็นเพื่อนเป็นหนอนอยู่ใช่ไหมก็อยากจะช่วยเพื่อนให้ไปเป็นเทวดาเหมือนกันจะได้มีความสุขจะได้เสวยสุขอะไรอย่างงี้ใช่ปะ แต่ว่าเพื่อนที่เป็นพอลงมาก็อ้าว เพื่อนสวัสดีเป็นยังไงบ้างนี่เรานะจำได้ไหมนู่นนี่นั่น เป็นเทวดา เพื่อนก็ได้ยินเสียงก็โอ้ไอ้หนอนนะก็จำได้บอกว่าอ๋อฉันจำได้ฉันจำแกได้อะไรอย่างงี้นะ แล้วเทวดาก็บอกว่าเนี่ยฉันจะช่วยให้แกเนี่ย ไปเป็นเทวดาเหมือนฉัน แกสนใจไหมฉันจะช่วยให้แกไปเป็นเทวดาเหมือนกับฉัน ไอ้หนอนก็บอกว่าแล้วคนที่เป็นเทวดาพวกเทวดาเขาอยู่กินกันยังไงเขาอยู่กันยังไงกินกันยังไงเทวดาก็บอกว่า ถ้าหิวเราก็แค่นึกเราก็อิ่ม ถ้าหิวนะเราก็แค่นึกเราก็อิ่ม นะเราก็ได้กินแล้วนะ แล้วหนอนก็หัวเราะออกมาว่า <laughs> ว่าฉันเป็นหนอน หนอนก็หัวเราะออกมาบอกว่า โหเทวดา ไม่เห็นจะดีตรงไหนเลย แค่นึกก็ได้กินละอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมต้องนึก จะได้กินยังต้องนึกเลยนะแต่เราเป็นหนอนอ่ะใครจะคิดว่าเป็นห้องส้วม <laughs> แต่นะฉันอยู่ในถังขยะเนี่ย ฉันไม่ต้องนึกเลยก็มีคน delivery เอาอาหารมาส่งให้ฉันเสมอๆตลอดเวลาเลยนะขยะขยะอะไรของอะไรต่างๆเนี่ยมาให้ฉันได้กินตลอดเวลาเลย นะ ถ้าใครมาส่งก็คือให้กินตลอดเวลามีกินตลอดเวลาฉันก็อยู่ในนี้ตลอดเวลาเลยอยู่กับอาหารเน่าเหม็นตลอดเวลาเลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แล้วเทวดาก็เลย ถอยบอกว่า อ๋อ ก็คือ เพื่อนเราอะเคยชินซะแล้ว เคยชินกับการเป็นหนอนที่อยู่ในถังขยะอยู่ในส้วมซะแล้วนะ ก็ไม่สามารถช่วยได้นะ เพราะฉะนั้นความเคยชินเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากๆนะ น่ากลัวมากๆเทวดาก็เลยกลับไป อันนี้เป็นเรื่องเล่าที่ ท่านววัชรเมธีนะเมตตาเล่าให้ฟัง <laughs> ว่า เนอะความเคยชินมันน่ากลัว เพราะว่าอะไรอย่างที่บอกเหมือนเมื่อวานที่บอกไปว่า สิ่งที่เราคิดบ่อยๆบ่อยๆมันก็จะกลายเป็น คำพูดของเรา การกระทำ คำพูดของเราบ่อยๆก็จะเป็นการกระทำของเรา การกระทำที่เราทำบ่อยๆมันก็จะกลายเป็นนิสัยของเรา นิสัยของเราที่ทำบ่อยๆมันก็จะกลายเป็น character ของเราเป็นความเคยชินที่เรา ทำใช่ไหม เพราะฉะนั้นเหมือนกันถ้าเรารู้สึกเสพติดกับความเจ็บปวดบ่อยๆบ่อยๆมันก็จะอยู่กับเราตลอด และสิ่งที่จะทำให้เรา move on ได้นะคะ เนี้ยลืมบอกเลยนะว่า ฝากแชร์กันนิดนึงว่ามันเป็นแบบสิ่งที่ดีมากๆนะคะช่วยกันแชร์ไป สิ่งที่จะทำให้เรา move on จากความเจ็บปวดได้ ก็คือ การที่เราจะต้องเปลี่ยนความคิดเนาะ เพราะเราเคยชินไงกับการคิดว่า เรามี ชินกับการคิดว่าเรา ไม่มีเราสูญเสีย เขาบอกการเสพติด ถ้าทางหลักจิตวิทยาบอกว่าการเสพ ติดความเจ็บปวดของจิตใจเนี่ย มันเกิดจากการที่เรารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยต้องการที่จะมีคุณค่าต้องการที่จะมีค่า ต้องการที่จะมีค่านะ ไม่ว่ามันจะเป็นในด้านลบก็ตาม เก็ตไหม ก็คือว่า เวลาที่เราอะ ต่อให้เคยมีไหมบางคนอะที่ชอบเรียกร้องความสนใจด้วยการทำสิ่งที่ไม่ดีหรือว่า มีหลายเคสเลยที่มีคนถามเข้ามาคือหรือว่าอยากจะแก้ไขก็คือว่า แฟนสามีพูดจาไม่ดีใส่ มีนะ หรือว่าแฟนผู้หญิงประชดประชันใส่เสมอๆเพราะอะไร บางครั้งถ้าเรามองมุมกลับเขาอาจจะต้องการให้เรา เห็นค่า แต่สิ่งที่เขาทำมันเป็นสิ่งที่ลบ มันเป็นทางลบ แต่ว่านั่นน่ะคือสิ่งที่เขาต้องการให้เราเห็นค่าหรือว่าทำเพื่อให้เราเห็นค่าหรือว่าทำเพื่อให้ตัวเองมีค่า แต่มันเป็นทางที่ผิดแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นเหมือนกันเวลาที่เราเสพติดความเจ็บปวด ทางด้านจิตใจทางหลักจิตวิทยาบอกว่าเราแค่ต้องการมีค่า แม้มันจะเป็นทางด้านลบก็ตาม เพราะฉะนั้นแล้วเราก็เคยชินกับมันถูกปะ ดังนั้นถ้าเราอยากจะแก้ไขตรงนี้ ก็แค่ยอมรับ ความจริง ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะ มันเกิดขึ้นไปแล้ว เราเลิกกันแล้ว หรือว่าเราต้อง move on ได้แล้ว ยอมรับความจริงให้ได้ แล้วก็พัฒนาตัวเองในเชิงบวก เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนความคิดในเชิงบวก ถ้าคุณเปลี่ยนความคิดได้ คุณเท่ากับเปลี่ยนความเคยชิน เริ่มต้นจากความคิด ทุกอย่างเริ่มต้นจากความคิด ความคิดคือจิต ถ้าคุณเปลี่ยนความคิดได้ คุณก็จะเปลี่ยนคำพูด เปลี่ยนการกระทำ เปลี่ยนนิสัย เปลี่ยน character ของคุณ เปลี่ยนการดึงดูด เปลี่ยนจิตของเราให้ดี ถ้ายิ่งเปลี่ยนเป็นด้านบวกได้ มันก็จะยิ่งดี แล้วมันจะทำให้เราเคยชินในสิ่งใหม่ ทำสิ่งใหม่ให้เคยชิน ทำสิ่งใหม่ให้เคยชินคือทำอะไร สมมุติว่ามันทุกข์ใจก็ไปทำหาอะไรที่มันทำให้เรามีความสุข พูดแต่สิ่งที่มีความสุข คิดแต่สิ่งที่มีความสุข เทรนสมองตัวเองไปมองหาในสิ่งที่มันมีความสุข ไม่ใช่คิดว่า เราไปมองรูปเก่าของแฟนแล้วมันมีความสุข ไม่ใช่ มันยังมีบุคคลอีกมากมายหลากหลายมากมายมากที่เราจะสามารถที่จะเข้าไปดูเขาได้ ถูกปะ ทุกวันนี้ครูเกลียดพี่ต้นโทนี่แฟนครูมากเลย <laughs> ทำไมรู้ไหม วันอาทิตย์วันจันทร์ ฉันต้องมาดูเป็นคนที่แบบแรกๆของพี่จองคัลแลน แบบ อะไรวะ <laughs> เหมือนแบบว่าเป็นแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย ยิ่งกว่าฉันอีกอะไรอย่างงี้ แบบเวอร์วังอะไรอย่างเงี้ย ต้องดูแบบแรกๆอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหม เอาอะไรที่มันมีความสุขเราก็เทรนไป ให้ตาให้ใจให้ความคิดของเรามันไปอยู่กับสิ่งนั้น แล้วให้มันเป็นสิ่งที่เป็นบวก เมื่อเราทำได้เราก็ จะเปลี่ยนความเคยชินจากการเสพติดความเจ็บปวด กลายเป็นเสพติดในสิ่งที่ดี เอาตัวเองไปอยู่ในสังคมที่เป็นบวกไหม มาอยู่สังคมนี้นะคะ เพราะเราพร้อมเสิร์ฟ <laughs> ข้อมูลดีๆให้กับคุณนะคะ หลีกเลี่ยงการถูกกระตุ้น คืออย่าไปส่อง อย่าไปดู อย่าไป กระตุ้นด้วยแบบเพลงเศร้า บางคนไม่ได้อกหักเลย แต่แบบถูกกระตุ้นด้วยเพลงเศร้า <laughs> ก็อกหักได้นะ กระตุ้นด้วยเพลงเศร้า กระตุ้นด้วยแบบว่าดราม่า ดราม่าคือละครอะไรพวกนี้นะคะ ก็ถูกกระตุ้น ก็ไปทำกิจกรรมที่มันมีความสุขแทนกิจกรรมที่ร่าเริงแจ่มใสแทนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พบปะผู้คนบ้างมีสังคมบ้าง พบปะผู้เชี่ยวชาญบ้างก็ได้นะคะ นั่นแหละจะทำให้คุณเลิกเสพติดความทุกข์แล้วคุณก็จะ move on ได้ เปลี่ยนวันละนิดนะคะ เปลี่ยนวันละนิดนะคะ หาความสุข 5 นาทีต่อวัน 10 นาที เพิ่มเป็น 10 นาทีต่อวัน เพิ่มเป็น 20 นาทีต่อวัน เพิ่มเป็น 30 นาทีต่อวัน ทำมันไปเรื่อยๆ แล้วคุณจะ move on ได้สำเร็จในทุกๆเรื่องค่ะ ฝากแชร์กันไปด้วยนะจ๊ะทุกคนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดเป็นสมาชิกของเราคือกดติดตาม follow กันเอาไว้นะคะ แจ้งเตือนกระดิ่งกันกิ้งกิ้งกิ้งเลยนะคะ จะได้ไม่พลาด how to ดีๆนะคะ จาก Joyful Journey นะคะว่าเราจะเดินทางไปกับความแฮปปี้กัน <laughs> หลังจากนี้เราจะเดินทางไปกับความสุขนะคะความจอยของเรานะคะ ความแบบมีความสุขแล้วกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่เห็นคลิปนี้เห็นหน้าแล้ว <laughs> ขอให้มีความสุข ขอให้มีความรัก ขอให้มีจิตใจที่เป็นบวกนะคะ แล้วก็มีสติดีๆนะคะ ก็อยากให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็สร้างสังคมแห่งความสุขด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายก่อนฝากแชร์กันไปด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย